และแล้วแกรมมี่โกลด์ก็บ่ให้แฟนๆรอคอยผลงานจากแอ้ม ชลธิชานานและขอบอก ผลงานครั้งนี้ก็เฮ็ดให้บ่ผิดหวังจากการรอเทื่อนี้ จากอัลบั้มชุดที่สามไผ่พงศธรอยากบอกว่าอ้ายเหงาในวันในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดก็มีเพลงฮิตสาวกันตรึมฮิตต่อเนื่องมาจนฮอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ แกรมมี่โกลด์นำเพลงนั้นมาเฮ็ดดนตรีใหม่ถ่ายทอดเสียงเพลงออกไปด้วยศิลปินอย่างเจมส์จตุรงค์ เพ็กกี้ สกลนคร แอ้ม ชลธิชาในโปรเจกต์ซนๆสี่สิบปีแกรมมี่ อันนี้หาฟังได้ละเด้อพี่น้องทางช่อง YouTube และจากการสรุปผลงานเพลงที่มีคนเพลงอ่าคนขอฟังหลายประจำสัปดาห์ของล้อมวงมันเนาะ จัดอันดับเพลงที่คนขอฟังบ่อยๆขอฟังหลาย ผลงานเพลงห่อข้าวสาวบ้านนอกของน้องแอ้ม ชลธิชา ก็ยังบ่ตกจาก ยี่สิบ เพลงที่คนขอฟังหลาย ซึ่งอาทิตย์ที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา ถูกขอฟังอยู่ในลำดับที่สิบสามค่ะ กับบ่ขี้ลายเนาะ ส่วนผลงานทางหน้าเวทีก็มีให้ให้ติดตามพอได้คลายความคิดถึงค่ะ